ลูกจิตเลยนะ
ลูกติดว่าซั่น
ลูกจิตแหลมเหรอ
ได้เหลือน่ะ
หมู
แล้วกินแรมบ่
ต้องลูกจิตแหลมมาลงว่ามานะ
คนเล่นเป็นหมูคนดูเป็นเซียนเขาจะว่าอยู่เอ้า
เขามาอีกแล้วว่ามึง
ไม่เงี้ยดิ
ไปอยู่นั่งไผ่ญาติที่เล่ามือน่ะ
ไม่อีกแล้วมาบายกับเขาอีกเลยนี่
ใส่ซึกเลยดิ
ไม่อีกแล้วดิ
ยังมาหากิน
อ้าว
สองกัก
สองกักไป เอาทางนี้ดีกว่า
เออ
ไอ้ ป้าบไป
ไปรวมไปชนะเลยเด้มือเนี่ยเสียสองซ่องเหรอเด้เนี่ย
อ้าว
เอาทุนต้นทุนเนี่ยน่ะ
มาหนีกันนะ
มันไปร่วมชนะได้แกะ โอ้ย เดี๋ยวมาแล้ว
เขากิน เขาเดินหน้ามากกับต่อเขากิน
กินมันบ่
ไปยังอยู่น่ะเพิ่นซุบซิบซุบซิบกันอยู่น่ะข้างหลังน่ะ อาจารย์
ก็ทิ้งกักพอดีเลยดิมันเบิดอ่ะมันเบิด
มันไม่ได้ย่างเลย
มันเบิดอ่ะย่างแล้ว นี่มันที่ไปใส่อ่ะ
เออนั่นไงเป็นอย่างนั้นซะไปอีกใช่ปะเว้ย จะไปอยู่แล้วบาด
มันยางได้อยู่ตัวนี้
เกี่ยวกับบอกว่าร้านซิมุเลยซิมุเลย
ตัวเดียวอะไร
เอาไป
เอากินมันบ่
บ่
ไอ้
แทรกดี
เขากินมัน
กินสองมันเลย
น้องไหล
น้องไหล ไป
พี่บอกกักมันไปก่อน
กักหัวมันละ
เขากินมัน
โอ้ รู้ไหน
เห็นอยู่
เขากิน
ฮอตสองละปัว
เอาไปฮอต
เอาตาไหนเนี่ยเอา
ไปชาว
ไปสวย
ไปสามเหรอ
ไปสวยไปสวย
กินมันหลดเป็นยังไง
พญาดอก
กินฟรีดีเหรอ
บ่ไปเขาฮอดดีกว่ากินตาได้ก็ได้มันจับกินด้วยน่ะไม่ใช่
แม่นเบิร์ดเหรอบอกว่า
มันจะเห็นยังเอามันนี่มันเห็นยัง มันเห็นยัง
กินเลยเหรอ
มันจะขาบ่
มันอีกแล้ว
แม่น
ย่านวะ
หนักว่าพี่รถ
เพิ่นอาจารย์เพิ่นบอกว่าทางหลังเด้โคตร เอาหัดอีกตัวนึง
เขากักขังได้เลย
เอาสองตัวไปเลย
เอาเลยบ่
เขาอีกบ่แม่นเขาตาเดียวกันนี่ก็เขารถ
มันที่ไปเดินตาเดียวเขาไปนี่กดดันมันอีกเป็นยังไง
อุ้ย
แล้วแต่ท่านเลยครับ
มันจะไม่ได้เขาฮอตน่ะนะ
กดดันมัน
ถอยไปตาหนึ่งหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวจะขาวัดแล้ว เอามันสั่นเลยบ่
เขาฮอต
เขาฮอตเขากินนี่เขาฮอตกินเลยเขามานี่บ่เขากินสองเขากินครับอยู่
เขาพี่ตัว
เนาะเออเขาไป
อัดกันคักละ
คักวะ
เนี่ยน่ะ ว่าไง
นี่ ผู้เขากิน เขาจับกินสองห้าเวียงกินเอาไปอีกเขาบ่เห็นดอกไอ้พวกนั้น
ตอนนั้นกับมุมกัน
มันตันแบบนี้
เดี๋ยว เอามันเบิร์ดเป็นยังนี่
กิน
เอา
เอาเบิร์ดเอาผ่านเลยเอาไอ้เบิร์ดจะเอาสามมา
เอาไงวะ
เฮ็ดเรื่องมัน
จะเอาสาม
ไม่ได้บอกไว้เดี๋ยวนี้
บู๊ยออกตัวแห้งขนาดบ่ได้บอกได้
บ่เห็น เอาเบิดมันวะ
วางหนึงยังว่าไปน้ำกันอยู่เนาะตามาด
เฮ็ดยัง
บ่น่าพอ
หรือบ่ศึกษาเนี่ย
ฮะว่าสิเอาสามมันนี่แหละ
นักมวยต่อย
เอา
นี่
ผิดพี่เลี้ยง
กินกิน
ออกมาก่อน
บอกบ่เห็น
โอ้ยเดี๋ยว
นี่
เอาได้เลยเหรอ
เล่นหลายคนเนี่ย
เขาจับกินแล้วว่า
เออกักไว้นี่ทำกับมุมมัน ออกมาฮอตน่ะหาแตกยังบาดนี่ออกมาทำไมมากินมันดิ
นั่นละกันไว้เนี่ยเป็นเมื่อตายางเราเออเอา
มากินมันนี่
เบิดตายย่างแล้วไปไหน
กันเนี่ยเมื่อตายางเราน่ะ
จับนี้ ห่วย
เอา
เฮ็ดจังเลย
เดี๋ยว
พี่เนี่ยน่ะ
เฮ็ดหยังก็ว่า
ไปกินสามพลาดเลยบัดเนี้ย
ขาดเลยฮะมึง
นี่เหลี่ยมนี่ยังวะ
นั่นเห็นบ่โทษแล้วอีก
เออ
ไม่ยีแหลมจะเห็นหยังว่าโลด
เออ
คะแนนแต่ได้เปรียบได้นี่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 อยู่
แม่อยู่แม่อยู่
นี่เหลี่ยมผ่าน
ว่าแม่นรถขายเกลือกับงานงิ้วพ่อกันหน่อย
ผ่านกันเนาะ
พี่เลี้ยงกับนักมวยไปคนละทิศเลยเมื่อกี้กูได้ยินเต็มหูเลย
มีเหลี่ยมทรงผิดบอกแรงเขาองในจับศอกเนาะ ห่างไกลกันเนาะ
อืม
เล่นท้อตั้งไม่ได้เปรียบเด้
เนี่ยทำมาที่เดี๋ยวเนี่ยทำมาที่
มาตาหนึ่ง
เขาเจ้าบ่เห็นซื่อๆเนี่ยว่า
แม่นมึงเอ้ย
เนี่ยทำตายอยู่
มาตาเดียวนี่
ขาฮอตมันหนีไปใส่วะ
ไม่กล้าก้อนแล้ว
เอาทีละหารถ
หมาก5 4 5 3
ฮอตสองตัวให้ยังมันไว้พี่ตัว
จับกินไปยังจับกิน จับได้เนี่ย
จับมันไหน
เลียนมากเลียนขามเขียวๆมากนั่น เมื่อแต่ยางปะเนี่ย
มาเส้นนี้ก็จับกินอะไรจับกินเรือตัวตัวเสือ
น้องว่า โอ้ย
มากเสียเปรียบเขาแล้ว
มันจริงไม่ได้เนี่ยน่ะ
เอาขาฮอตไปตัวหนึงก็ได้ตัวว่าเรื่องไหน
จริงก็ได้แล้ว
สวยก้อนตัวนี้
ต่อทีมมาหาซี่บัดนี้
สวยก้อน
ขาเบื่อเขาต้องถอยมานี่เพราะว่าเขากินบ่ได้เอ้า
สวยเอากันเอากัน
มันตัดตอนเราบาน
กินกิน มันนี่มันนี่
กิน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 
เย้
เฮ้ยไปจับหมดได้เลย
เอ้ย
เฮ้ยดิ
เฮ้ย
ยังบ่ปล่อยมือ
เอาแต่สิเฮ็ดไปปรึกษาก่อนไหม
เอาฮอตตัวหนึง
อ๋อ เฮ็ดหยังอ่ะ
อะไรวะเนาะเอาอะไรออก
เอาจับกิน
กินบ่
กินไหน
บ่ได้บ่ได้
เลยมาตันหนึ่ง
มาตา หนึ่งเนี่ย
อยู่หันแล้วเดี๋ยวไปไส
เรียนอยู่ที่กลางเส้นยาวๆเนี่ย
มันบ่เฮ็ดทางเอาบ่ได้ดอก
ทิ้งไม่ได้หรอ
ไล่กินฮอตโดด
กินฮอดเลยเออ
มาตาหนึ่ง
เออ
เออ ไม่เอาบ่ได้ดอกมันสิไปมาไปมาอยู่นี่แหละ เขาไปหมองเก่าอีกมันเห็นอย่างเขาไปหมองก็นี่เอานี่มันค่อยๆอันเดียวได้กินเดี๋ยวได้กินตัวหนึงเลยนี่
กินไหน
มัน
ไหน
คือ
หากลางมันนั่นนะ
ฮะ ตากลางบ้ามาตายสอง
กินตัววีตัว
เออ
กินแต่เขาของมุมมันด้วยเขาหลาบใช่ไหม
นั่นกัน
ที่สองสลาตัวหนึ่งเขาฮอตกับสนาตัวอ้วม
ไอ้เขาวัด
สลาบอ
เอาเข้าเลยเข้าเลย
ไอ้เขาวัด
เอาเลยตาไหนตาแปดอ่ะเอาตาแปดอ่ะ
หรือยังบ่เท่
บ่เท่บ่เท่ยังบ่เท่ไปนี่ก่อน
ยังบ่เท่
โอเคก็แล้วแต่
กินตัวหนึ่ง กิน
กินตัวไหน
นี่แหละ
นี่ดิ
นี่ดิจำเนี่ย
กินนี่บ่
เออ
มันอุดไปใส่วะ
บังคับให้เขาฮอดที่เรา
มันอุดหยังฮอตอุดนะ
ฮอตอุด
เอาโดดกินสอง
เอาชนะจบ
สอง
กินได้ไหมสอง
อันนี้ฮอตผู้ใดวะ
ฮอดเบิ้ล
ฮอตไปโอ้มาถาม
เอาคือไปกินเอานั่นน่ะเออจบ
เนี่ย
โอ้ย
โอ้ถาดหามือเอ้ยเดี๋ยว
โอ้ย มันขั้นล่ำกันเก่งใจทั้งทีนะเด้อแสบจมูกกันเลยงานนี้
เอา ตู้อะไรได้เมื่อกี้นี่ฮะ
ไปโหลดรวมทั้งหมดน่ะลุย
กินข้อมันนี่แหละมาหยัง
โอ้ยกินรถ
เอาแม่เมื่อเดือนกินเนี่ย
แม่
เขาอุดไว้เป็นหยังวะ
ว่าอุดเขาฮอดแล้วมั้ง
บ่เป็นหยังดอกบ่เป็นหยังอุดก็อุด
รู้เขาฮอตแล้วครับ
ไอ้อุดไว้
กินอุดหยังของมึงวะ
มาอีกแล้วต่อทีมรถรวมขึ้นไปคือบึกเสือน่ะ ต่อทีมไปรถ
นี่บ่เสียพี่เลี้ยงบ่เสียพี่เลี้ยง
กิน แล้ว
บ่เสียพี่เลี้ยง
บ่เสือพี่เลี้ยงบ่เสีย
กักไว้อีก
ได้สอง
เขายิงสองได้นี่
สองใส่
เขาสู้ปี
สองใส่
ลองเบิ่งวะ
มีตัวอย่างอะไร
ขึ้นไปที่ล่ะ
ขึ้นไปที่ไหนยังไง
ย่านยังอยู่นี่
เติมดาก เติมดาก
เสริมดากสี
จักเถิบได้
ครับ ครับ
ไปนี่ก็ได้ตัว
ยิงสองไปไง
ต่อทิ้งมาได้ตัวนี้
บ่ได้วะบ่ได้วะ
ทอดถิ่มกันนะ
บอย
ต่อตัวนี้แม่นี่ต่อตัวนี้เมื่อ
ก็ไม่เป็นไรมันมีชื่อไป
เพิ่น
ตัว
พี่ตุ้มไหนนั่นลายกลุ่มไปหรือยังอ่ะ
เขาต่อตัวนี้เขาไปเข้าวัดพอดีเขา เห็นมาจ้าง
มันไม่ขึ้นอะไร
ต่อกักเบิดพอดี
โอ้ยซีถ้าซีซีซีเนี่ยสมัครของใครของมัน
จ้างเขาเจ้า
กิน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 
กิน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 
กิน เอา
ไม่ก็คือบอกราย
เอา
เขาบ่ได้
ละเอียดให้ของใครของมันไงเพราะว่าตอน
เอาทำไม
อยู่ใส่กลางเลยไปเสียบอกแล้วเย็นเย็น
แอนเติมน้ำมัน
เดี๋ยวเอามานี่ก่อน
เอาไป
อยู่หันละอยู่หันละ โอ้มันเขาหัวใดด้วยน่ะ
เขาได้ ไปเขา
เนี่ยยาขึ้นไปหุ่น
ฮะ เข้าไปแล้วเฟสสองเขา
ยังไปเป็นเขา
เพราะว่า
เซ็ตเขาดีแล้วอีก
บอกแล้ว
แน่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 น้ำมันไม่ค่อยมีปัญหา
ถ้าไม่ไปก็เอาให้กันไม่ได้
เงี้ยไปโหลดนะไปขามือเงี้ยไปเงี้ยมา
เพิ่นเขาฮอดได้ด้วยนั่น
เติมเขาห้องเรียนไปหันเขาโหลดอะไรเลย ออกไปตัวนึงนี่ออกไปตัวนึงที่เขาใส่โอ้ย
บ่ออกบ่ออกอยู่หันละเลียนเลียนเลียนเออเลียนอย่างเดียวเอาหมาเก้าเนี่ยเลียนเลียนจะจำนี่ละไปไง
เอาตัว
เล่น
แอน
แอน
ไม่ได้
เอากินเลย
เขากินเขาจะไปทางไหนเนาะเอา เอ้ มา เอามันก็คักป่านนี่เล่นเข้าไป มันเกาหัวแล้วเบิดหัวงอกในหัว ไป
เขากิน
ทางใด
เอาไปพุ่นไปพุ่นเขาจะต้องเลือกกินเหรอเขากินตัวใดวะ
เอา
แต่เขากินตัวนี้เขากินมาอุดเขากินตัวนี้
ไปทางใดก็ไป
ตายสอง
ไป
เขากินตัวใดวะ
ว่า คือเป็นกันงั้นไม่ได้บอกไอ้งั้นว่า
ผู้ใดเงี้ยนค่าแกเมื่อกี้นี่ไปนำมาคันเมื่อกี้นี่รถนั่นน่ะ
อุดตัวหนึ่งมาได้ปะ
นี่
งั้นปิดทางเขาอยู่ทางนี้
งาน
งานอยู่
ต้องอยู่ทางนี้
เจ้าบ่เบิ่งขางเลยบ่ยีแหลม
เงี้ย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 เนี่ย
เงี้ยเจียงเดียว
เอาล่ะไม่กินตัวใดเหรอ
เออ
กินสองแล้ว
สองแล้วเนาะ
ใครสิบอกเนาะกินซองกับสนะคือเก่า
กินสอง
โอ
เนาะ
้ย
ไปคนนั้นเลย
เงี้ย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 เหรอ
เลยทีละสองทีละสามเนี่ย
โฆษณานี้
ควันน่ะควันเหนียวแล้ว
ให้กินฟรีรีบกินเลยเหรอ
มันนี่จะเบาด้วยบ่เนี่ย
ซ้ำกันไอ้ซ้ำเรียนกับไอ้เสือซ้ำกันกับซุ่มขี่รถบ่มียางล้มหั่นน่ะ
เป็นไง
อ่อนเนาะ
โอ้ยเสือ
ว้า
ว่าคักเลยวะ
คือเล่นได้เบาได้ปะ
นี่เนาะ
เลี้ยว10 บาทมันได้น้อยกว่า5 บาทว่ะ
มันมีกลยุทธ์อยู่แล้วพวกนี้ มันลดปริมาณลงแล้วเพิ่ม
โอ้เศรษฐกิจยิ่งแย่อันนู้นก็ลดอันนี้ก็ลดเนาะ
นั่น
เอาที่เขาฮอตอีกแล้ว เอาละเด้อมาตรงนี้เลย ยางว่าจุกกันอยู่นี่ละเสือมึง เอาไปเสือ
เข้าไปกินมัน
เออ
มันอุด
พูดได้ไหนว่าเขาอยู่
เบิ่นบ่อุดเด้ เนี่ยจังได้ว่าเบิ่นสิอุดก็ไปกินจังซั่นไหม
ฮันดิ
เสือเบิดแต่เบิดเนี่ย
เขาก็มาเบิดทางยาง
เอานั่นล่ะจอมยิงสองขึ้นไป
บ้าเขากินที
สองคือกันสองสองกันละ ไม่มีตัวย่างเหรอเด้ไปไหน
ต้นหนาเขายางเดียวป่ะ
ไม่กล้ามาหรอก
อ๋อถ้าเขาจะกินสองมันกินฟรีตัวนี้อีก
ฮันนา แล้วเราจะไปไหน เข้าต่อมันกับเบิดเลยเนาะมันกินมาพี่ ตับตับมันกินตัวใดวะ
หมดต่อหมดต่อขึ้นไปเบี้ยงน่ะ
ตัวไหนเบิดเลยได้เสือมึง
ถ้าไปนี่มัดตัวอย่างเลยนี่
เนาะ
ให้มันกินซื่อๆตัวหนึงก็เป็นหยัง
ให้กินที่นี่จะไปใส่
มันเดินตัวนี้ออกมา
เออ
เขากินสอง
เบิดเลยได้เสือมึง
มีตัวเดียวละ ให้เขาเข้าฮอต
หาว่าอะไรคิดนะแม่
ให้เขาฮอต
เออเออนะเขาให้เขาเข้าฮอดรถ
ไปเออนั่นละ
ยืมดากยืมดากกินสองเขากินกลับได้อยู่
ยิงสองมันพุ่น
ยิงสอง
เอายิง
สองมัน
เออ
ตัวนี้กิน
ทางนี้ ทางนี้ให้เขากิน
โอ
เออ
เออ้แล้ว
ยบอกอยู่แนวเนาะ
กินสองกินสองนู่น
ไม่ว่าจะกินตัวนี้
กินสองอีก
เออ
เออ
ฮอต
บอกเอาฮอตเขากินน่ะ
กินอีก
อ่อน
เออ
โว้
เฮ้ยตาไล่หลายมือ
กินตัวเดียว
นั่นเนี่ย
ขาฮอตได้ไหมมีขามันเออ
อ่อนแห้งอยู่
โอ้ชนะแต่เดียวอ่ะ
เดี๋ยวนี้เลย
ก็จะคนบอกกับพุ่นบอกพุ่นบอกแม่
หนึ่ง
ภูมิใจบ่
หนึ่งเขาภูมิใจเรียกกูเนาะ
เออ
กันหนึ่งนัดอีกขั้นบ่เห็นบ่เห็นกูก็ซื้อกินโลดเนี่ยมันเร็ว
แมน
มาไว้เต็มที่สาม
มาตั้งแต่เช้าพุ่นเนาะ1-3 ทุ่มนะ
นี่แบบคนหนึ่งอะไรตำหุ้งสิ
เอ้าขึ้นมาได้มากินแล้วเธอ
ไอ้กินตำหุ้งดิ
แล้วเพิ่นออกไปเสียดอกไปปั้นกินข้าวกับตามาดอยู่
บอกแล้วแม่ไม่เชื่อนี่แหลมหนึ่ง
ไม่หยัง
จุกปาก
จุกปากนี่
นี่ยังขึ้นยังเนี่ยยางหัวแต่ว่าจักตาหนึ่ง
บ่ได้
เล่นกันสู้มือยางแม่หูอยู่ เอาไม่วม วมเอาไม่วม
ให้เฮ็ดไห้บ่
เดี๋ยว
กินสามกินสาม
ให้คิดนะ
นะ
ให้คิดนะเดี๋ยว ติดตัวไหนวะเดี๋ยว
เนี่ยตัวนี้
เบิ่งไล่ก่อน
กินสอง
เอาไล่ไหนไล่ไหนไล่ไล่ไหนเจ้าแง่ถ้าพูดผมกินพุ่นเหรอครับ
กินก๊กแก้ม
นี่
เออแง่ไล่ไหน เอา
ได้แค่สอง
ไล่ขึ้น
สองอะไร
เอาไม่วมตามมึงได้บัตรเลย
เอา อ่านการไกลอ่ะ
แค่นี้จะบอกหากินพร้อมกันเด้อเนาะว่า
กิน
เอา
บ่ต่อ บ่เปลี่ยนทางยาง เอาไม่วม
โอ้ให้เขากินเขามุมนี่ก็บ่มีหยัง
สองเท่าสองเท่า
พวกเรือแล้วต่อตัวนี้ตัวนี้ถึงไง
สองสองอย่างแล้วมาเลย
เอาเลยสองสองไปกักไปสอง
สองไก่
นี่ดี
เอาแง่ไป
สามบ่ได้
สองสามอีกไหม
ว้าย
สามเลย ใส่สี่ตามแต่ก็ยังมาสองสอง
แหลกออกรถนะ ตั้งไม่ได้แปดตัว
ว่าต้องมาเยอะ
ก็กินบ่ได้เลย
เอาไม่วมอะไรเว้ย
สองแบบ สองสองแบบ
กินสองยังไงเต้าหัวมันออก
กินบักดวนเป็น
คิดนี้
ต่อว่าสิไปไสวะ
ยิงสามมึงแล้วมากๆที่แหละ
สามารถ
ขึ้นมาตั้งฐานไปยัย
ตัวนั้นละ มีตัวยางอะไรละ ยึดไว้ไว้
เป็นเตะตัวผลตัวแล้ว
ต่ออยู่แล้วมันถึงสองถึงสามถึงสี่เลย
กักไว้ต้องกักไว้ต้องกักไว้ไปนี่
หักหัวมันนะ
เออเอาแล้วแต่
เอากันไป
เอาไป เฮ้ย โอ้ยย่างสามเรื่องแล้วเว้ย
เสมอวะเนี่ย
ตั้งไม้ตั้งไม้ตั้ง
เสมอเสมอ
ตั้งไม้ได้แปด
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
จับสามโชว์เลยเนาะจับสามเฮ้ยไหน
กูเบิ่งบ่ทัน
นั่นโกง
เลย
เป็นจังได
ได้นี่เนาะ
โอ้ยไหนเนาะขอ
เบิ่งบ่ทันว่า
โอ้ยจังได
แค่
เบิ่งบ่ทันน่ะ
ไอ้แหลมโกงเดียวไงน่ะ
ขอลองรวดวะเอาบักขอลองรวดวะ
แล้วแหลมเจ้าโกงบ่มือเจ้าเร็วเลยวะ
ว่าโกง
โอ้ขอลองโลดวะ
โกงว่ะ
ฮะ
ก็ไปก็เห็นบอก ดื้อ
ย่างเร็วเดี๋ยวมันคือเบิ่งบ่ทันเลย โกงกันหรือเปล่าวะ
เซียนเซียนเขาก็เล่นจังซี่ละ
บ่
เยี่ยนน่ะ เยี่ยนแหลมเนาะ
กูเบิ่งบ่ทันเลยข้าจะเบิ่งมาสามใสอยู่ สักพักหนึ่งมั่วไปเลยกินกันทุกตา
ไปโทษมาอีกวะ
ต่อเลย
กินกิน
เอาไป
เอ้าคือ
เอา
ลูกเยอะ
โอ้ยเราจอมยิงสอง
ไปเขาฮอดรถไปรถ
ฝั่งนู้นแดดอย่าไปเลย
ไม่ได้สามว่ะ
เอาใหญ่สามอย่างมันก็เอาหอสิ
บ่ได้มันบ่ได้ดอก ไปเขาฮอดรถ
เอากินเนาะ
เนาะเขายิง
กินคอมัน
หนีโดด
หนี
เอาฮอดสองตัวสามตัวแล้ว
พอ เอาฮอตแบงค์เบิร์ดทุกตัวโลดให้เขาฮอตไปตัวหนึ่ง
ไปทางนี้กันไปเขาเขารถ ไปเขาเขารถ ไปเขาเขารถ
เอาได้แล้วไปดีครับ
เอาไปไปไง
เอาไหนล่ะ เขากินจองอะเนาะ คุณน่ะเสียงมือเจ็บบ่ออม
เจ็บบ่ อ้าวกินสองเห็นบ่
บ่ถึง
โอ
โอ้้ยกูว่าแล้วตากรขึ้นเป็นจังซี่แหละกูเบิ่งบ่ทันน่ะ
บ่เป็นนี่ตาเดียวนี่แหละ เรายอมแล้วว่า
นี่นะ
แม่นบ่ตากรนี่กูเบิ่งบ่ทันดีๆเด้
บ่มีโกงบ่มีแหลมบ่เคยโกง
เว้ยอย่าว่า
เออ หมู่บ้านกูนั่งอยู่กับตาเนี่ย เห็นกับตาว่ามึงมาโกงใดกูเห็นน่ะ
ด้วย เราบ่ค่อยโกงคนดอก
โอ้ผู้ใด
นักมวยกูบ่เชื่อซื่อ
เข้าข้างกันครับ
หมู่บ้านนี่กูเห็นกับตานักมวยกูบ่เชื่อ นักมวยบอกว่ายาบ่สนนักมวยอะ
บ่เบิ่งหยังแล้วเนาะ
เปิดมีดจะเป็นยัง
อืม
กักไว้ว่าเป็นไง
ไปเขาฮอดไปเขาฮอดว่าเฮา
บ่ฮอดเบิดเด้
โอ้ยอย่ามาเปิดหน้าปล่อยไปหั่นละ
มาใส่ เออ
กินดิบโลด
กินดิบ
จากตัวนึงเขาฮอดเถอะ
หืม
จ้างเขาฮอดแล้วอ้ำ
เท่านั้นแหละเป็นจังได มาเขาเสียเปรียบแล้วโอ้สิมาไล่กินฟรีบ่เอาสั่นให้เขาก็ไล่กินฟรีโลด
กิน
พูดไปก่อนแม่มีโอ้
วัว โอ้จวนแผ่นไหนพะไง
เอาพูดก่อนเอาพูดก่อน ห้ามมาท่านเพิ่น
แต่เรารอกินฟรีบ่
อืมข่อยว่าจีอัน คุณได้เดี๋ยวนี้
ย่างอีกตัวหนึงก็เบิดแล้ว เอาแม่
เอาซองเลยบ่
เอาสองคนแล้วว่าสนใจหรอกมันต้องหาแล้วสามเสือ
บ่เท่บ่เท่ ไปก่อน
บ่เท่บ่เอาบ่สอง
ซองไหน
มาฮอดมาฮอด
วันไหนจูเจ้าก็ไปจูกันตายอยู่คน
เพิ่นสิมาตกหมากคุณก็เดินออกไปเนี่ย
เอามุม
ฮะฟังล่ำบ่
ย่างใสก็ไปจูกันตายอยู่หันละ เออ
เนี่ยยังเขาไหนเขากับมุมเลย
เขาจะขาฮอดจับกินรถว่าตัวนึงจับกินตัวนี้
ให้เขาขารู้
เฮ้ยบ่ขาจับกินรถ
ขารถเนี่ยจับตัวนี้ก็พอแล้ว เนี่ยจับตัวนี้ก็พอแล้วเนี่ยเขาดิ เขานี่ก็พอแล้ว
เอาบ่กล้า
ไม่กล้าหรอกอ้าดีว่า
เข้าตัวพุ่นกันเลยเข้ากินตัวพี่กันเลยตัวนี้ก็ลบ ลบเสร็จแล้วก็เข้าตัวพุ่นมันมีตัวอย่าง
ไป
ใจนี่มา
บ่ใจ
เข้าฮอตอีกตัวนึงทั้งพี่เออจือบ่
เอาดินี่ไปใส่
เขายอม
ให้เขา
เอา
ให้เขาฮอตยาเอาโต๊ะหันกับโต๊ะเอาแล้วเจ้าดอก
ตาหมากฮอดเขาแล้ว
จับตาแปด
นี่ไปบางสิไปทางใด
กิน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 
โอ้
โอ้ย
สองตาล้วนเลยว่าเขามาคอยแก่ไหม